สนับสนุนโดย ไตรลาจีน่า แก้ปัญหาตรงจุด ทั้งสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ ริ้วรอย ด้วยนวัตกรรมคอลลาเจน โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการซุปตาในดวงใจค่ะ อยู่กับดิฉันดวงใจสะอาดจิตค่ะ ซุปตาของเราในวันนี้ เธอเป็นนางเอกสาวน้อยหน้าใสค่ะ ครั้งหนึ่งเธอเคยมาเยือนรายการของเราไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ครั้งนี้เธอมาพร้อมกับผลงานชิ้นล่าสุดกับซีรีส์เรื่องที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้ค่ะ กับสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ในตอนของคุณชายธราธรค่ะ เธอรับบทบาทเป็นหม่อมหลวงระวีรำไพค่ะ บทบาทจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นมีคำตอบวันนี้อย่างแน่นอนค่ะ ขอต้อนรับน้องพรีม รณิดาค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เธอยังเป็นสาวน้อย สวยหวานเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม วันนี้บทบาทใหม่นะน้องพรีม เรื่องที่แล้วคุณยายที่แม่ยายที่รัก
ใช่ค่ะ แม่ใหญ่ที่รัก
มาเรื่องนี้เป็นหม่อมหลวงอ่ะเล่าถึงบทบาทละครซีรีส์เรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
อ่าก็เป็นซีรีส์เรื่องใหญ่ของช่องสามเลยทีเดียวค่ะมีทั้งหมดห้าเรื่องค่ะก็จะเกี่ยวกับคุณชายห้าคนค่ะแล้ว
ค่ะ
ก็คือเป็นการ พบความรักของแต่ละคนที่แบบมีหลากหลายรสชาติค่ะของพีมก็จะเป็นเรื่องแรกค่ะ
อืม ค่ะ
คุณชายธราธรค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเอ่อพีมก็เล่นเป็นหม่อมหลวงระวีรำไพค่ะซึ่งเป็นนักศึกษา
ค่ะ อืม
ที่หลงรักอาจารย์ตัวเองอะค่ะ
อืมคุณอาจารย์คือเป็นนักโบราณคดี
ก็ เป็นนักโบราณคดีใช่ค่ะในเรื่องนี้พีมจะแบบ ชอบประวัติศาสตร์มากเลยค่ะจะอยากเป็นนักโบราณคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ในเรื่องนี้ถึงขั้นต้องปลอมตัวเป็นผู้ชาย เข้าป่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เอ่อที่เข้าป่าเพราะว่าอยากไปดูแลคุณพ่อค่ะก็เลยต้องปลอมตัว
อืม ไม่ใช่ว่าอยากตามอาจารย์หนุ่มไป
เออใช่ค่ะ
จริงๆแล้วในใจพี่คิดว่าน่าจะอยากตามผู้ชายไปด้วยหรือเปล่า
<laughs> ก็
ไม่ใช่
อาจจะอาจจะมีส่วนด้วยค่ะแต่ก็คือหลักๆแล้วอยากจะตามไปดูแลคุณพ่อค่ะซึ่งคุณพ่อก็เป็นนักโบราณคดีเหมือนกันค่ะ
อืม อืม อื
แล้วก็ได้
ม
พ่วงเพื่อนไปด้วยค่ะก็คือหม่อมหลวงเกษราค่ะ
ค่ะ ก็คือซึ่งแสดงเป็นน้องมิ้นณัฐวรน้องมิ้นณัฐวราอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือปลอมตัวทั้งคู่เป็นผู้ชาย
เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะมีการใส่วิกต้องมีแบบชิ้นเอ่อปิดหน้าอกปิดสะโพกให้มันแบบดูหนาขึ้นค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างลำพังแสดงเป็นผู้หญิงปกติก็ลำบากยากอยู่แล้ว เรื่องนี้ต้องแสดงเป็นผู้ชายด้วยน้องพีม
มันก็มีความลำบากแล้วก็ความง่ายในตัวนะคะเพราะว่าหนึ่งไม่ต้องแต่งหน้าเยอะค่ะก็จะแบบ
อืม อืม
มีรองพื้นอย่างเดียวมันก็จะเออสบายๆหน่อยเสื้อผ้าก็จะแบบกางเกงเสื้อ หมวกอย่างเนี้ยค่ะก็จะทะมัดทะแมนมากขึ้นค่ะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงมันก็จะแบบมีลูกเล่นของผู้หญิงอ่ะต้องเก้าผมต้องแบบใส่เสื้อผ้าเน้นหุ่นต้องใส่ส้นสูงอย่างเนี้ยค่ะ
อืมแล้วเข้าป่าน้องพีมเห็นบอกว่าถูกแมลงสัตว์กัดต่อยแบบเยอะเต็มขาหมดเลยเป็นยังไงบ้างกินอยู่ยังไง
<laughs> อ่าก็ ร้อนค่ะทั้งร้อนแล้วก็ทั้งก็คือที่พวกเราไปถ่ายค่ะเป็นอุทยานแห่งชาติค่ะก็จะเจอสัตว์หลายๆหลายๆชนิดเลยค่ะจะแบบ เจอทั้งช้างทั้งวัวแดงทั้งหมาป่าทั้งแบบ ที่จริงเป็นอุทยานที่มีเสือโคร่งด้วยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบ
เสือโคร่งนี่หมายถึงว่าเขายังไงเขาจะมาอนุรักษ์อืมค่ะ
เขา เขาอนุรักษ์ ใช่ค่ะก็ เสียวๆกันอยู่ว่าจะได้เจอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โชคดีไม่ได้เจอ
ค่ะ แล้วก็ยังไงอีกต้องไปอุปสรรคลำบากขนาดไหนกับการถ่ายทำในป่าซึ่งอยู่ในป่าค่อนข้างนานเหมือนกันใช่ไหมคะน้องพีม
อยู่นานเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นผู้หญิงแค่ห้าตอนแรกเองแล้วที่เหลือก็คืออยู่ในป่าหมดเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็มีการไล่ยิงกันด้วยก็คือจะบู๊กันในป่าแล้วก็มีการเอ่อเหมือนแบบ
อืม
ในฉากที่เราหลงป่าค่ะก็ต้องอยู่ตอนกลางคืนเรียกว่าอะไรอะคะจุดไฟ
ค่ะ
ต้องแบบกินกันในป่าต้องเอ่อมีที่อยู่อาศัยที่เป็นแบบใบไม้
อืม
ทุกอย่างเหมือนอยู่ในป่าจริงๆค่ะ
เรียกว่าใช้ชีวิตเกือบทั้งหมดอยู่ในป่า หมดเลย
ค่ะ
รู้สึกค่อนข้างแบบว่าหนักสำหรับเราแม่พิมพ์
ก็ไม่ชินมากกว่าค่ะแล้วด้วยความที่ว่าเป็นละครพีเรียดค่ะก็คือวิธีการแบบ ความสะดวกสบายมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะอย่าง
อืม
สมัยนี้ก็คือมีเต็นท์
อืม
มีเครื่องอุปกรณ์พร้อมมาให้ทุกอย่างแล้วค่ะแต่สมัยก่อนก็คือต้องใช้ไม้จุดไฟ
ค่ะ อืม
เต็นท์ก็ไม่มีต้องแบบ มันก็จะลำบากกว่าค่ะแต่ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งค่ะมันก็เป็นการใช้ชีวิตเป็นการได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ
อืมซึ่งเป็นละครพีเรียดด้วยน้องพีมต้องแบบใช้ชีวิตแบบย้อนยุคแต่ไม่ได้ย้อนยุคมากแต่ถือว่าก็ประสบ
ใช่ค่ะ ก็ก็ย้อนยุคพอสมควรค่ะ
อืมฉากไหนที่พรีมคิดว่ายากที่สุดเท่าที่ไปถ่ายทำมา
อืม นอกจากจะเป็นตอนไล่ยิงแล้วก็คงจะเป็นเรื่องฉากอารมณ์ค่ะก็คือละครเรื่องเนี้ยจะไม่มีตัวร้ายเลยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ก็คือ
ไม่มีนางอิจฉาว่าง่ายๆค่ะ
ใช่ใช่ค่ะไม่มีตัวอิจฉาค่ะแต่จะเป็นตัวละครสี่ตัวที่เอ่อต่าง ก็มีความรู้สึกแบบในใจของตัวเองค่ะคือต่างคนต่างอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่าแบบด้วยเรื่องของความถูกต้องด้วยเรื่องที่แบบ
อืม
เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมทุกต่างคนต่างก็เลย
อืม
เก็บความรู้สึกตัวเองเอาไว้แล้วก็ทำตามแบบตาม เลือกที่จะทำตามความถูกต้องมากกว่าค่ะ
อืม
มันก็จะทำให้แบบสถานการณ์พาไปพาไปเจอเรื่องราวต่างๆพาไปต้องหลงป่าต้องโดนไล่ยิงมันก็จะยากตรงเนี้ยแหละค่ะตรงที่ว่า
อืม อืม
เราจะต้องเล่นขัดใจกับตัวเองค่ะก็คือใจเรารู้สึกอีกอย่างหนึ่งแต่พอเราเล่นออกไปเราต้อง
อืม
เล่นอีกอย่างหนึ่งค่ะเหมือนตัวละครแต่ละตัว
อืม มีความขัดแย้งในตัวเองค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะจะปากแข็งกันทุกตัวเลยค่ะ
อืมก็เลยยากมีความรู้สึกมากกว่า
ยากในการที่เราจะต้องขัดแย้งกับตัวเองค่ะ
อืมก็มีฉากไล่ยิงฉากอะไรอย่างนี้ด้วย
มีค่ะ
ยังไงมั่งลำบากไหมยากไหมตรงนี้
มันน่าตื่นเต้นมากกว่าค่ะแบบเป็นมีเอฟฟงเอฟเฟกต์
ค่ะ เพราะ ต้องไปเจอต้องไปเจอคนที่แบบว่าทำลายทำลายแบบว่าตัดไม้ทำลายป่าด้วย
ใช่ค่ะที่เขาขโมยทรัพย์สมบัติแบบพวก
อืม อืมโบราณสถานโบราณใช่
โบราณวัตถุอืมใช่ค่ะ
ก็คืออาจจะมีฉากไล่ล่าฉากอะไรอย่างนั้นไปรู้สึกตื่นเต้น ซะมากกว่าอืมแล้วเกรซเป็นยังไงบ้างคุณชายธราธร
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็เก่งนะคะตอนแรกต่างคนต่างแบบเขินกันแบบไม่เคยเจอกันอย่างเนี้ยค่ะ
อืม อืม ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยเจอกันเลยค่ะ
อืมไม่ว่าจะออกงานอีเวนต์หรืองานช่องก็ไม่เคยเจอกัน
อ๋อก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ
อืมเป็นครั้งแรกอะวินาทีแรกที่เราเจอคุณชายธราธรในฐานะที่เป็นเกรทวรินทร์เป็นยังไงบ้างอะคนนี้เขาต้องแสดงคู่กัน
ค่ะก็เขินๆกันบ้างค่ะตอนแรกแต่ก็คือ
อืม
เอ่มพอถ่ายทำไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าโอเคค่ะพี่เกดเขาเป็นคนที่ทำงานสบายๆค่ะแล้วเป็นคนที่เล่นด้วยแล้วไม่เก่งค่ะก็คือก็จะเล่นกันแกล้งกันอย่างเนี้ยค่ะมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเออ
อืมอืม อืม อืม
เอ่อเรียกว่าอะไรอะสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะมันก็ช่วยในการแบบเล่นแล้วไม่เกรงค่ะ
อืม อืมอ่ะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ พี่เกรซบ้างหรือเปล่าว่าเป็นยังไงบ้างในฐานะที่เขาเป็นแบบรุ่นพี่นะเขาได้สอนหรือว่าแบบหรือตลกปกฮาหรือแกล้งเราหรือใจดีหรือยังไงคะ
เขา พี่เขาตลกค่ะตลกดีก็
อืม
ก็คือจะชอบแบบแกล้งทำให้ทุกคนตื่นค่ะบางวันต้องตื่นตีสองต้องตื่นตีสามเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทุกคนก็จะ
ค่ะ อืม
ง่วงนอนงัวเงีย พี่เกเขาก็จะแกล้งให้ทุกคนตื่นแล้วแบบ แกล้งทีไรก็สำเร็จทุกทีเลยค่ะ
ทุกคนก็ต้องตื่นตามพี่เกรซอืม
ทุกคนก็ต้องตื่นตลอดเลยใช่ค่ะ แล้วก็จะช่วยช่วยเรื่อง acting ด้วยค่ะบางทีแบบเป็นฉากอ่ายังฉากอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าฉากบู๊เขาก็จะ
ค่ะ
เหมือนแบบคอยบอกว่าแบบ เหมือนคอยมาสรุปให้เราฟังอีกทีค่ะบางทีแบบเราไม่เข้าใจหรือว่าตีความไม่แตกอย่างเนี้ยค่ะเขาก็จะอธิบายให้เราฟังค่ะ
อืม อืม อืมด้วยความที่ในเรื่องก็เป็นหม่อมหลวงแล้วเป็นแบบยุคพีเรียดด้วยเป็นผู้หญิงสมัยก่อน
ใช่ค่ะ
ต้องมีความเรียบร้อย ตรงนี้หนักใจไหมคะน้องพรีม
ก็ อืมไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าโชคดีที่ตัวละครของพรีมเนี่ยยังเป็นนักศึกษาอยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นนักศึกษาที่เอ่อตอนเด็กไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกค่ะ ก็ยังมีความแก่นแก้ว
อืม
มีความแบบซนๆ เป็นเด็กขี้อ้อนอย่างเนี้ยค่ะ
อืมเป็นเด็กแอบเอาแต่ใจเหมือนกันนะในเรื่อง
นิดนึงค่ะใช่ค่ะก็จะเหมือนโตขึ้นมาในครอบครัวที่อบอุ่นค่ะก็จะ ใสๆไม่คิดอะไรอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดค่ะ
อืมเป็นเด็กมั่นใจในตัวเองเหมือนกันอันในเรื่องนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นซีรีส์ห้าเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพก็คือมีธราธรปวรรุต
ใช่ค่ะ มีคุณ ใช่ค่ะพุทธิพัฒน์
พุทธิพัฒน์รัชชานนท์รณพีอ่าหนูเล่นเป็นเรื่องแรกตอนแรกกดดันไหมพรีมกับการที่ต้องมาประเดิมถ้าเกิดเรื่องแรก
ผี
work ประสบความสำเร็จเรตติ้งดีก็จะนำพาให้เรื่องต่อๆไปดีด้วยแต่ถ้าเกิดเรื่องแรกแป๊กหรือเรตติ้งไม่ดีนี่ก็อาจจะช่วยให้เรื่องตามๆมานี่ก็อาจจะแบบว่าเรตติ้งไม่ดีตามไปด้วยก็ได้
กดดันค่ะกดดันเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องใหญ่ด้วยก็คือแบบทุกคนคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้มากค่ะ
อืม
แล้วก็ เอ่อด้วย มันเป็นเรื่องพีเรียดก็พีเรียดแล้วพิมก็ไม่เคยเล่นเรื่องแบบ พีเรียดอย่างนี้ด้วยค่ะแล้วต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายด้วยแต่พิมเชื่อว่าด้วยแบบ เนื้อเรื่องที่มันเข้มข้นค่ะแล้วก็สถานที่ที่แบบสวยงามเสื้อผ้าก็สวยแล้วก็บทของแต่ละตัวก็มีเสน่ห์
อืม อืม
เสน่ห์แบบแตกต่างกันไปใช่ค่ะก็จะ
แตกต่างกันไป อืมเรียกว่าหลากหลายอาชีพนะน้องพรีมกับเรื่องนี้อืม
แล้วด้วยความที่ว่าทุกคนตั้งใจกับละครเรื่องนี้มากค่ะพิมก็เชื่อว่ามันจะต้องออกมาได้ดีค่ะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
หลังจากที่แสดงไปแล้วเนี่ยมั่นใจกับผลงานของตัวเองแล้วก็มั่นใจกับซีรีส์เรื่องคุณชายธราธรมากน้อยแค่ไหน
ก็ มั่นใจค่อนข้าง เกือบมากกว่าครึ่งนึงค่ะเอาเป็นแบบว่ามากกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกัน
อืม
แต่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะยังไงค่ะแต่พีมมั่นใจว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพีมเองแล้วก็เรื่องของคนอื่นต่างก็มีแบบ
อืม
ความสวยงามที่มัน ที่มันแตกต่างกันไปใช่ค่ะมันมันเป็นความรักที่มันหลายรสชาติมันมีเรื่องของ วัฒนธรรมคนไทยเรื่องของแบบสถานที่สวยๆงามๆของเมืองไทยด้วยแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะก็
อืม อืม
ต้องออกมาดีแน่นอนค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้คือห้าเรื่องห้าตอนพระนางนี่สิบคน เป็นไงบ้างกังวลไหมว่าแบบว่าแข่งกันดังแข่งกันแบบว่าเด่นหรือว่าแบบเรามั่นใจในตัวเองแล้วก็มั่นใจว่าเออทั้งห้าเรื่องจะยังไง
ก็ไม่ไม่ไม่เชิงกับแข่งกันนะคะแต่จะออกแนวแบบ
อืม
ก็เป็นการยกจุดเด่นของแต่ละเรื่องออกมามากกว่าค่ะก็
อืมค่ะ
แต่ละเรื่องก็จะมีเสน่ห์ของตัวเองค่ะก็คือก็แล้วแต่รสนิยมของผู้ชมมากกว่าค่ะ
อืมแล้วแต่จะเลือกสรรว่าจะชอบอาจจะชอบทั้งห้าเรื่องหมายถึงว่าห้าเรื่องก็จะมีแบบว่าบุคลิกลักษณะแต่ละเรื่องไปคนละแบบคนละอย่างกันไปใครชอบแนวไหนก็ดูหรือดูทั้งห้าเรื่องก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมคะน้องพีมในการแสดงเรื่อง acting หรือในเรื่องของเต้นรำไหมหรือว่าต้องฝึกซ้อมหรือว่าเรียนอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
มีมีซ้อมเต้นรำค่ะแล้วก็
อืม
ทุกเรื่องเลยทุกเรื่องจะมีเต้นรำตลอดแล้วแต่เรื่องไหนจะมีเยอะมากน้อยไปกว่ากันค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ของพรีมเองก็จะมีดรัมเมเยอร์ด้วยค่ะในเรื่องก็เล่นเป็นแบบดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งมาสามปีซ้อน
อืม อืมแต่ต้องเก่งกาจแล้วน้องพรีม
ก็ต้องแบบก็ต้องเก่งใช่ค่ะก็มีเรียนดรัมเมเยอร์เรียนเต้นนิดนึงค่ะแล้วก็ส่วนตัวพรีมเองก็มี
ค่ะ
พัฒนาการพูดการแบบเล่นละครขึ้นมาหน่อยค่ะ
อืมยังไงมั่งเออพูดถึงเรื่องภาษา
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นลูกครึ่งที่ภาษาไทยชัดเจนมากค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่ครั้งหนึ่งพรีมเคยมาออกรายการพี่วันนั้นคุณแม่ยายที่รักมาวันนี้เป็นอ่ะเรื่องใหม่แล้วพูดชัดขึ้นครั้งที่แล้วก็พูดชัดครั้งนี้พูดชัดขึ้นหนูไปเรียนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าก็ฝึกพูด
ก็ฝึกพูดกับผู้จัดค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่จ๋าอาจิมอย่างเนี้ยค่ะก็จะฝึกกับบทเลยฝึกว่าต้องพูดยังไงต้องเว้นประโยคตรงไหนแล้วก็
อืม อืม อืม
สิ่งก็คืออะไรที่ทำให้หนูพูดไม่ชัดค่ะพอแก้จุดนั้นได้ก็คือสบายเลยค่ะ
อืม คำว่าอะไรน้องพรีมที่หนูพูดไม่ชัด
เอ่อก็จะเป็นเรื่องของการแบบเว้นประโยคให้มันถูกเว้นวรรคให้ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจังหวะในการพูดค่ะ
อืม อืม อืมแล้วภาษาก็อาจจะไม่ได้พีเรียดมาก
ใช่ค่ะก็จะมีมีแค่ไม่ไม่กี่คำเองที่แบบสมัยนั้นเขาไม่ได้ใช้กันหรือว่า
กัง อืม
จะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆค่ะไม่ไม่ไม่เยอะมากค่ะ
อืมแรกๆแอบกังวลไหมคะเรื่องภาษา
แอบกังวลค่ะเรื่องที่แล้วก็ค่อนข้างติดๆขัดๆค่ะ
อืม
แต่ก็ พอได้มาเวิร์กช็อปเรื่อยๆก็คือหนูจะ ได้มาเวิร์กช็อปก่อนที่จะเข้ามาเล่นละครจริงๆประมาณเดือนสองเดือนค่ะมันก็ค่อนข้างจะมีเวลาให้แบบเตรียมตัว
อืมพอเราได้เข้าเวิร์กช็อปทำให้เรามีความมั่นใจในการแสดงมากขึ้นอืมเอาพูดถึงบทบาทของหม่อมหลวงระวีรำไพมีอะไรที่คล้ายตัวจริงของน้องพรีมบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ อืมอาจจะเป็นเรื่องของความแก่นแก้วค่ะก็ใช่ค่ะ
เหมือนกัน
พรีมจะไม่ค่อยแบบ ผู้หญิงผู้หญิงอย่างเนี้ยค่ะก็จะออกแนวห้าวๆนิดนึงค่ะก็จะคล้ายตรงเนี้ยค่ะแล้วก็เรื่อง
อืม
เอ่อกล้ากล้าพูดค่ะก็คือ
อืม
รู้สึกอะไรรู้สึกว่าสิ่งนี้เอ่อทำแล้วมันไม่ถูกต้องก็จะแบบพูดออกมาเลยค่ะก็จะ
อืมอืม
กล้าแสดงออกนิดนึงค่ะแต่ก็ไม่เท่าระวีรำไพค่ะ
อืม อืมแล้วอะไรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคะน้องพรีม
เอออย่างสิ้นเชิงเลยก็อาจจะ ไม่ อาจจะเป็นเรื่องของความ เสียสละค่ะคือระวีรำไพเขาจะเสียสละแบบมากๆค่ะคือเขา
อืมค่ะ
ยอมแบบเสียสละชื่อเสียงของตัวเองยอมให้ตัวเองแบบ คือเสียสละเกือบไปทุกอย่างเลยค่ะเพื่อที่จะแบบให้คนอื่นเขา
อืม
เพื่อความถูกต้องดีกว่าค่ะก็คือแบบ
อืม
เขายอมเสียสละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวตัวเองเรื่องใจตัวเองเรื่องเพื่อนตัวเอง
อืม คือยอมเสียสละมากเกินไป
ใช่ค่ะ
บางทีเหตุผลมันก็มันน้อยไปค่ะ
ก็คือ ถ้าในชีวิตจริงถ้าเกิดว่าเราเสียสละขนาดนี้มันก็อาจจะทำให้เราแบบ เสียใจไปตลอดชีวิตก็ได้ค่ะอย่างพิมพ์เองอาจจะไม่ได้เสียสละขนาดนั้น
อืม อืมอาจจะเสียสละบ้างแต่หมายถึงว่าบางเรื่องที่แบบให้มันสมเหตุสมผลถ้าเกิดอะไรที่มันแบบมากจะเกินไปเหมือนในเหมือนในละครเหมือนในซีรีส์มันก็ดูเยอะเกินไปนะน้องพรีมเนอะอันนี้มากกว่าที่ว่ารู้สึกว่าแตกต่างจากเรา
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็ไม่แบบไม่เชิงกับแตกต่างกัน
อืม
หน้าเป็นหลังอย่างเนี้ยค่ะ
อืม อ่าได้เล่นละครย้อนยุคเป็นพีเรียดในสมัยก่อนสมัยนั้นพรีมชอบอะไรในยุคสมัยนั้นบ้าง ผู้คนหรือว่า เสื้อผ้าหน้าผมหรือ prop หรืออะไรยังไงหรือวัฒนธรรมอะไรใน
อ่า
คนสมัยก่อน
ชอบเสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้าหน้าผมเป็นอะไรที่แบบโหคนสมัยก่อนเขาประณีตมากเลยค่ะไม่ผมเขาจะแบบทำกันตั้งแต่ตอนกลางคืนตื่นเช้าขึ้นมาก็คือแบบแกะเกิดคือเขาจะ
อืม ค่ะ
ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างค่ะเรื่องเสื้อผ้าก็เหมือนกันก็จะต้องเนียบทุกระเบียบนิ้วเสื้อผ้าทุกอย่างก็ต้องไปตัดไม่มีการแบบซื้อมาทำมาแล้วอย่างเนี้ยค่ะ
อืม อืม อืมสมัยนี้คือสำเร็จรูปนะก็สามารถไปซื้อสั่งได้เลยแต่ว่าสมัยก่อนต้องตัดอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาจะแบบใส่ใจกับเรื่องพวกนี้มากๆเลยค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผม อืม แล้วอาหารการกินแล้วน้องพรีม
ก็
สมัยก่อนก็ประณีตนะ
ประณีตค่ะการทำขนมทำแกงผู้หญิงก็จะแบบเอ่อ
อืม
อยู่ในครัวทำกับข้าวก็จะตรงนี้ก็มีความประณีตเหมือนกันค่ะ
อืมอ่ะน้องพรีมต้องไปเล่นตอนอื่นๆด้วยเพราะเราเป็นเป็นเรื่องแรกเป็นตอนแรกนะเรื่องที่สองเรื่องที่สามก็ต้องเล่นด้วยให้คิวหรือว่าต้องไปเล่นอะไรยังไงบ้างคะน้องพรีม
ใช่ค่ะ อ่าเท่าที่ได้เล่นมาได้เข้าแค่เรื่องเดียวค่ะก็คือเรื่องรณพีค่ะ
อ๋อเรื่องที่ห้าเลยอืม
เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าพิมพ์ก็จะ ต้องมีแบบ ต้องไปเรียนต่างประเทศค่ะใช่ค่ะก็จะหายไป
เป็นเมืองนอกอืม อาจจะหายไปในช่วงที่สองที่สามอาจจะมาโดดมาถึงรณพีเลย
ใช่ค่ะแต่ก็คือส่วนในส่วนของคุณชายค่ะเขาจะเข้าเรื่องอื่นกันตลอดเวลาเลยค่ะจะเจอกันเกือบแบบเกือบทุกเรื่องเลยค่ะ
อืม อืมมีเราอาจจะแบบไปเห็นโผตอนเรื่องสุดท้าย
ใช่ค่ะ
เข้าฉากไปบ้างแล้วกับรณพี
รณพีค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอได้มาเล่นเรื่องเรื่องเราเรื่องแรกธราธรเต็มๆพอต้องไปในฐานะที่รับเชิญเขาบ้างความรู้สึกแตกต่างไหมคะ
แตกต่างนะคะไม่ว่าจะเป็นกองก็คือก็ไม่ใช่กองเราแล้วก็ก็แตกต่างแล้วค่ะแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมด้วย
ค่ะ อืม อืม อืม
จากที่ชินกับการที่แต่งตัวเป็นผู้ชายตลอดพอเข้าเรื่องอื่นก็จะต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงใช่ค่ะ
เป็นสวยอืม
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉากใหญ่ๆเวลาเข้ากันก็คือเหมือนเป็นฉากใหญ่ครอบครัวมารวมตัวกัน
อืม
ก็จะเป็นแบบงานอลังการค่ะค่อนข้างอลังการเลยทีเดียวบางทีก็ต้องซ้อมเต้นต้องแบบ
อืม
เป็นงานเต้นรำมีใส่เสื้อผ้าแบบทุกอย่าง เนียบหมดเลยค่ะ
อืมอย่างที่อยู่ในกองเราก็สบายๆนะหน้าผมก็ไม่ต้องแต่งเยอะ
ใช่ค่ะ
วิกเอาเสื้อผ้าก็เป็นผู้ชายแต่พอไปเข้าฉากกองอื่นนี่ต้องจัดเต็ม
อลังการมากค่ะ
อลังการชอบแบบไหนมากกว่ากันพรีม
เออก็ชอบทั้งสองแบบนะคะก็ขอแบบ
ค่ะ
สลับไปสลับมาดีกว่าค่ะ
ผสมอืม ผสมผสมกัน
<laughs> สบายบ้างอลังการบ้าง
อืม อ่ะพูดถึงคู่หูนิดหนึ่งน้องมิ้นนัทวราอ่ะต้องปลอมตัวเข้าป่าด้วยกันเป็นยังไงบ้างเป็นเพื่อนที่ดีอะไรยังไงบ้างน้องพรีม
ค่ะ อ่าพี่มิ้นในตัวพี่มิ้นนะคะเขาพี่เขาน่ารักมากค่ะแล้วก็ได้ถ่ายละครมาแบบ
อืม
เกือบจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยค่ะปลอมตัวก็ต้องปลอมตัวด้วยกัน
อืม
เอ่อพอไปงานอะไรก็ต้องไปด้วยกันค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแต่ในละครจริงๆแล้วพี่มิ้นเขาจะเป็นคู่หมั้น
อืม
ของคนที่เราแอบชอบ
ของ ของคุณชายธราธรนั่นเองเพราะเหมือนว่าครอบครัวเขาผูกกันไว้ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อแล้วว่าจะต้องให้สองครอบครัวนี้แต่งงานกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความขัดแย้งของเราเหมือนกันว่าแบบความถูกต้อง กับความความจริงหรือว่าหัวใจเรา จะเลือกแบบไหน
ก็คือ ถามว่าระวีรำไพเขา เอ่อเป็นเพื่อนกับหม่อมหลวงเกษราไหมก็เป็นเพื่อนกันค่ะแต่
ค่ะ
แต่ก็จะมีเนี่ยตรงเนี้ยนิดนึงเหมือนเป็นกำแพงระหว่างว่าแบบ
อืม ก็แอบก็มาชอบชอบผู้ชายคนเดียวกันก็นิดนึงอืม
เขาเป็นคู่หมั้น ใช่ค่ะ ก็ก็คือก็จะยากตรงนี้ด้วยแหละค่ะแบบ เล่นยังไงเป็น เราเป็นเพื่อนเขาแต่ก็คือก็มีจังหวะเสียใจกันบ้างก็งอนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอ่ะละครเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้อ่ะตอนแรกอ่ะพิเศษหน่อยตาลาธรเพราะน้องพิมพ์เล่นมีอะไรโดดเด่นที่ท่านผู้ชมจะต้องดูค่ะ
ค่ะ อ๋อมีหนึ่งเรื่องของเอ่อประวัติศาสตร์ค่ะไม่ค่อยจะมีเรื่องที่แบบ
อืม
ประวัติเรื่องเรื่องของพิมพ์ประวัติศาสตร์เยอะมากค่ะเรื่องราวเกี่ยวกับ
อืม โบราณคดี
โบราณคดีเอ่อเรื่องของปราสาทต่างๆอย่างพิมพ์ก็ได้ไปถ่ายก็คือต้องไปถึงที่เลยค่ะที่บุรีรัมย์ค่ะก็ต้องไปแบบปราสาทพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำก็จะมีเรื่องราวของเนี่ยค่ะโบราณโบราณคดีเรื่องของปราสาทแต่ละปราสาทว่ามีจุดเด่นอะไรยังไงค่ะ
อืม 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 อืม
แล้วก็มีเรื่องของสถานที่ค่ะพิมพ์เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่ไม่เคยคิดว่าเมืองไทยมีสถานที่แบบสวยๆงามๆขนาดนี้ค่ะแต่ของพิมพ์ก็จะออกแนวแบบ
ค่ะ อืม
เอ่อเป็นสถานที่ เชิงธรรมชาติค่ะก็จะเป็นน้ำตกเป็นป่าเป็นปราสาทแต่มันมันสวยจริงๆค่ะสถานที่แบบสวยมากค่ะ
ค่ะ อืม อืม แล้วเรื่องนี้ได้พูดถึงนักโบราณคดีที่ว่าหวงแหนสมบัติของชาติด้วยในการที่คนมาขโมยวัตถุโบราณเรื่องนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นคือพระเอกก็จะเป็นคนที่ช่วยคลี่คลายเหล่านี้ด้วยก็คือในในแง่มุมของการที่แบบแบบหรือหวงแหนสมบัติของชาติ
อือหือ ใช่ค่ะ ก็เป็นการรักษา สื่อถึงกับสื่อถึงการอนุรักษ์แล้วก็รักษาวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
อืมเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยนะน้องพรีม
ห้ามพลาดเลยค่ะ
ใกล้ฉายแล้วประเดิมฉายเป็นเรื่องแรกด้วยเร็วๆนี้ อ่ะมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมบ้างว่าแบบอย่าลืมห้ามพลาดเด็ดขาดกับเรื่องนี้
ก็ขอ ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคนตั้งใจทำงานกับเรื่องนี้มาก แล้วก็
อืม
มีมันเป็นความรักที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากเรื่องอื่นค่ะ ก็คือเป็นความรักที่เสียสละ แล้วก็ คือละครเรื่องนี้มันจะลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยค่ะ เพราะว่า ถึงแม้ว่าทุกคนขัดใจกับตัวเองมากๆแต่ทุกคนก็เลือกที่จะ
อืม
ทำตามความถูกต้องจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยค่ะ ก็อยากจะ ฝากให้ทุกคนลุ้นไปด้วยกันค่ะ
อืมอ่ะเวลาช่วงแรกใกล้หมดลืมถามเรื่องผู้กำกับเป็นยังไงบ้างผู้กำกับใจดีหรือว่าดุเราขนาดไหนหรือว่าเคี่ยวข้นขนาดไหนน้องพรีม
กับเรื่องนี้ <laughs> พี่หนุ่มพี่หนุ่มใจดีมากค่ะ
พี่หนุ่มกฤษอืม
พี่หนุ่มกิตใช่เขาเขาเข้าใจเด็กค่ะ ก็คือเขารู้ว่าหนูเป็นเด็กใหม่แล้วอาจจะอะไรหลายๆอย่างอาจจะไม่แบบ ยังไม่ค่อยเก่งค่ะ เขาก็จะมา
อืม
อธิบายให้เราฟังคอยมาแบบบอกว่าทำไมตัวละครต้องทำแบบนี้ทำไม
อืม ค่ะ
เอ่อเรื่องราวมันเป็นมายังไงค่ะ เขาค่อนข้างจะแบบ
อืม
ใส่ใจกับรายละเอียดแล้วก็ใส่ใจกับตัวหนูด้วย เขาค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไรอะ ให้เวลากับหนูมากกว่าคนอื่นค่ะ
อืมใส่ใจเคี่ยวข้นกับเราเป็นพิเศษ
หนูก็ประทับใจ <laughs> ใช่ค่ะ
ฟูมฟักเรามากเป็นพิเศษพี่หนุ่มสอนอะไรเราบ้างพรีม
ก็สอนเรื่องการแสดงค่ะแล้วก็เรื่องจังหวะการพูดการหันอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
บางที
ถือว่าเป็นผู้กำกับที่ใจดี
ใช่ค่ะ แล้วพี่หนุ่มเขาก็ตลกด้วยค่ะ
ตลกด้วยไม่ดุใช่ไหมเราไม่ได้กดดัน
ไม่ ไม่นะคะ แต่ก็คือเวลาเล่นก็เวลาเล่นก็คือเล่น เวลาทำงานก็จริงจังค่ะ
อืม อืมจากเรื่องแรก แม่ยายที่รักมาถึงเรื่องนี้เราถือว่าเราพัฒนาฝีมือไปมากน้อยแค่ไหนในความรู้สึกของตัวเองถ้าเกิดให้คะแนนตัวเองน้องพรีม
อ่า ให้คะแนนตัวเองไม่ได้ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมให้
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่านพอใจกับผลงานตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ก็ ก็โอเคนะคะ ก็พอใจแต่พีมก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องพัฒนาค่ะ ก็ยังโอ้ต้องเรียนรู้ไปอีกเยอะเลยค่ะ แต่ก็โอเค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาเรื่องการแสดง พีมก็มั่นใจว่าดีจากละครเรื่องเดิม จากละครเรื่องแม่ยายที่รักมากขึ้นค่ะ
อืม อืมอ่ะผู้จัดจ๋ายุสนีเขาก็บอกว่าฝากฝังหนูพรีมไว้เหมือนกันรู้สึกค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นห่วงหมายถึงว่าในเรื่องของหลายๆอย่างอ่ะพูดถึงผู้จัดผู้จัดหน่อยว่าแบบได้สอนได้บอกอะไรเราบ้างคะน้องพรีม
ผู้จัดเขาก็เออพี่จ๋าพี่เขาก็
อืม
ก็คือก็มีการเวิร์กช็อปกับพี่จ๋าก่อนที่จะมาเล่นละครค่ะ
อืม
มีการแบบทำความเข้าใจ แล้วก็มีการ เอ่อเรื่องซ้อมบทที่บอกว่าหนูต้องแบบซ้อมภาษาต้อง เรียกว่าอะไรปรับปรุงเรื่องภาษาค่ะพี่จ๋าเขาก็เป็นคนช่วยค่ะแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมวิธีการเดินวิธีการแบบ
อืม
หม่อมหลวงคือต่อให้เป็นนักศึกษาที่เป็นเด็กซนๆแต่ก็ยังเป็น
ค่ะ
ก็ยังคงมีความเป็นหม่อมหลวงอยู่ดีค่ะเขาก็จะมาช่วยแบบทำความเข้าใจตรงนี้ค่ะ
อืมแล้วในเรื่องของการวางตัวในการอยู่วงการบันเทิงจ๋าได้สอนได้บอกได้แนะนำ
สอนค่ะ
อะไรยังไงบ้างคะ
สอนเรื่อง การตอบคำถามค่ะการ
อืม
วิธีการพูดยังไง แบบไม่ให้เราดูแบบ ก็คือให้เรา เข้าใจก่อนพูดค่ะให้เราแบบคิดก่อนพูด
อืม เข้าใจก่อนพูดคิดก่อนที่จะพูดออกไป
คิดก่อนที่จะพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม ว่าว่าคิดแล้วค่อยพูดไม่ใช่ว่าแบบพูดไปแล้วแบบ
ใช่ค่ะแล้วก็วิธีการยังไงเพื่อที่จะแบบ เรียกว่าอะไรอะเหมือน take time อะไรอย่างเนี้ยค่ะก่อนที่จะตอบคำถาม
อืม อืม
ก็คือเราควรที่จะทวนคำถามก่อนแล้วค่อยตอบอย่างเนี้ยค่ะก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ
อืม อืม อืม
ไปกองต้องพกอะไรไปบ้าง
เช่น
พวกครีมกันแดด
อืม
เอ่อ แบบเครื่องใช้ส่วนตัวยาสีฟันแปรงสีฟัน
อืม
แปรงสีฟันอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืม ต้องพกไปด้วย
ใช่ค่ะ
บอกรายละเอียดขนาดนั้นเลยน้องพรีมแต่แต่ได้บอกหรือเปล่าว่าวงการบันเทิงน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวน้องพรีม
ใช่ค่ะ เขาก็ ก็มีการพูดเหมือนให้เตรียมตัวว่ารับกับ รับมือกับข่าวไม่ดีหรือว่ารับมือกับอะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะได้เจอ ค่ะ
อืมเอาละค่ะท่านผู้ชมเวลาในช่วงแรกหมดลงแล้วเราได้รู้จักสาวน้อยคนนี้มากขึ้นในบทบาทการแสดงในเรื่องราวของหม่อมหลวงระพีรำไพณระวีรำไพ
ราวีรำไพค่ะ
ในตอนของคุณชายธราธรกับสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะคะอีกสักครู่นะคะกลับมาพบกับน้องพรีมใหม่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวชีวิตส่วนตัวส่วนตัวของสาวน้อยคนนี้ค่ะสักครู่เดียวค่ะ
คุณชัยธราธรค่ะ